ประเดิมแวนดีไทยนะครับผม แดงเจ้าของร้านเจอกับอะไรนะ
น้ำเงิน
น้ำเงินนะครับ โดยที่น้ำเงินเริ่มก่อนนะครับ
Draw ทิ้งไร
มึงว่าเจ้าของร้านตายปะ
skill ของพี่สตีฟ
โอ้ยเจ้าของร้านชนะ
จริงเหรอ
แน่นอนเกี่ยวพี่แกแต่ขี้โม้
พออันนี้แล้วก็ soul charge
เฉย
ไม่แต่ว่าเจ้าของร้านได้ข่าวว่าเหลี่ยมใช่ไหม
จบ turn
เฮ้ยไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่งั้นคนที่ได้แชมป์สี่ออนสี่ไม่แพ้
โอเคจบ turn ครับ
อันนี้เริ่มเริ่มหลังไลท์ได้จั่ว
เริ่มหลังได้จั่ว
แต่ใครกันนะ
จั่วก่อน
ถูกต้อง
ใครกันนะที่ไปแพ้คนคนนี้ได้อะ
เออคนพันนั้นนะมันไม่ควรมีใครแพ้นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขียน
แล้วก็ทิ้งใช่ไหม
ใครมันแพ้วะ
มันมันสคริปต์มันสคริปต์มันสคริปต์เออ
อ๋อสคริปต์ โอ้
แล้วก็ไลท์จั่วใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่จริงๆเลย
เฮ้ยทำทำไมพี่จมูกเริ่มยาวขึ้นอะ
แล้วก็ตีเลยไม่มีอะไรแล้ว
ไม่การด
จริงๆที่เราแพ้เจ้าของร้านมันเป็นสคริปต์น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา
อ๋อที่ที่แพ้ที่
อ่ะ
ไม่การด
พี่แพ้ที่พี่แพ้เออ
อ๋อ
สคริปต์พี่มันเป็นสคริปต์เขาเขียนไว้แล้ว
มันเป็นสคริปต์ เออ
อ๋อ
ดอ
ใช่ไหมปื้มเออน้องปื้ม
เขียนกำกับไว้ไงเดี๋ยวคลิปไม่หนุก
ผ่านเลย
เดี๋ยวเจ้าของร้านแพ้แพ้บ่อยเกินเดี๋ยว
เออ
แต่คือผมตักเตือนคุณนะคุณใช้คำว่าเราอ่ะ ตอนนี้มีแค่คุณคนเดียวอ่ะ
เรา ตัวเราเหรอ
เรา
เป็นตัวเรา
skill เข้า soul จั่วหนึ่ง
เออ
ใครเล่นสีอะไรนะครับ คอมเมนต์มาหน่อย
สีด
แปดพัน
สวย
ที่ดับฝันไหม
ดับ เว้นแต่ผมเช็ค front
ำฝันเฟื่อง
ไม่ได้
แปดพัน
ดับฝันไหม ดับแวนต้องเช็ค
ดับเว้นแต่ผมเช็คขี
ไม่มีอะไรเลย
หมื่น
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไหนปล่อยให้สุดเลย
หลังบวกร้อยล้าน
เดี๋ยวเวอร์ออกแล้ว
ผ่านแล้วโคตรเหี้ยเลย
เออโอ้ออกต้นเกมเลยเหรอ
เฮ้ยเขาเช็คได้เราจั่วได้ถือว่าดีไป
จั่วได้ดีกว่าอีก
แกเล่นกับผมอะโอ้เข้าเข้าโซทุกเทิร์น
จริงเหรอดีกว่าเหรอชัวร์ก่อน
ชิวห้าหมื่นอะ
โซชาร์จครับแล้วก็หยิบเข้ามา
โอเวอร์ชิวห้าหมื่น
แล้วเราเช็คได้เราก็ได้บวกพลังไม่
แล้ว
ไอ้เชี่ยแม่
ดีเหรอ
แต่ผมไม่ได้ชิวห้าหมื่นขึ้นมือ
งโคตรเหลี่ยม แกแม่งโคตรเหลี่ยม
เดี๋ยวเป็นเรื่องธรรมดา
อ่ะเดี๋ยวนะทิ้งก่อน
เอาเป็นเรื่องธรรมดา
นี่ร้านไทย
ถ้ามันเป็นโอเวอร์ม่วงแล้วไปเมื่อกี้ถ้ามันเป็นโอเวอร์ม่วงอะคุณเจอผม
อ๋อเออใช่ใช่เจ้าของร้าน
กฎของร้านนี้ถูกจำกัด
ถ้าโอเวอร์คือดีกว่า
ถ้าเป็นโอเวอร์ม่วงผมบอกคีทั้งเกม
โดย แดด
อ๋อ
แดดการ์ดเกม
อันนี้แล้วก็ ride ทำอะไรได้นะ
คุณโชคดีไปที่ผมไม่ได้มีโอเวอร์ม่วง
แล้วแกติดป้ายแล้วแกติดป้ายกฎของ
ride ค้นหา
ไม่งั้นคุณโดน
ร้านนี้
ตุ๊กตา
ผมแล้ว
ถูกจำกัดความโดย
ไม่ต้องเสียคออะไรเลยเหรอ
แดด
ไม่เสีย
โอ้
ผมก็ไม่เสียเหมือนกันได้ชาร์จได้จั่ว
แกคือกฎของที่นี่ แกตั้งหรือลบตอนไหนก็ได้
เมื่อกี้ถ้าผมเป็นโอเวอร์ม่วงคุณโดนผมแล้ว
ทั้งเกม
มันบวกหมื่นบวกคีทั้งเกม
คือจะอยู่ในช่องแวนทั้งเกมเลยเหรอแต่
ใช่
ride ก็ตัวใหม่ก็ได้
ได้แจก
สุภา
อ๋อ
เทคแค่แจกเทคแค่ตัวผม
นี้เขาไม่แข่งอะไรวะไม่มีใช่ไหม
เออดีหน่อยอย่างนั้น
แวนดี
มันดีจริงเหรอเป็นเรื่องจริงเหรอนี่
แวนดีไทย
อ๋อกูไม่อยู่อยู่แล้วไม่เป็นไร
ก็มีแค่นี้เองไม่มีอะไรใช่ไหม
อ่า ประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้ใครจะมาสามได้ตึงๆ
ฮะไอ้กากึ
อ่ะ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 เดี๋ยวโชว์โชว์น้อง โชว์เด็กหน่อย
ไอ้พวกที่สามได้แล้วทิกเกอร์ไม่ออกมาได้
Overdress
โอเด้เลย
ยังไงพูดเยอะดิ
ไม่การ์ด
แวน
ขี้พลัง
ฮีนฮีนได้ไหมฮีนได้พลังข้าง
ขวดนี่หว่า ไม่มี
เราควรจะฮีนเป็นวาเลน่าใช่ไหม
ประมาณนั้น
ผม
ได้หมดเลย
เช็คมาไม่ได้เช็คใบแรกมาได้
สามหมื่น
สามหมื่นพี่หลวง
พลังลงข้างข้างที่เลฟไปแล้วไปเบอร์สองไม่ได้เกียร์สาม
อ่าเลย
ไม่รู้
ไม่ท่าเลยที่
เสียเปล่า
สลีปต้องต่างนะครับ แต่ว่าไม่ใส่ก็ได้ใช่หรือเปล่า ใครรู้แล้วตอบไม่หน่อย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
ควรใส่อะ
อืม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ใส่สลีปใส่ได้ไหม
แค่ก็จะเขียนว่าไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ได้
ได้นะ
เพิ่งเข้าไปแรกครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เผื่อใครทำหรูไง ไม่มีใครใส่
ไปลงวิกกันทั้งแชทเลย
ฟูอาร์ตการ์ดเราอยู่หรอก
สิบสาม
ปล่อย
เช็ค ฟอนต์เช็ค ไม่มี
โอ้ใช้ได้อยู่ดรอพลังแวน
ตัดฟอนต์ไป เก่งนี่หว่าสิบแปด ตัดฟอนต์แล้ว
สิบเอ็ดก็ขอแค่หมื่นเนาะ
ใช่
ใช่ไหมหมื่นใช่ไหม
จริงๆงานทาวาที่
ถูกต้อง
ตัดยังนี่
รออยู่แค่เอวากับ
ตัดฟอนต์แล้วตัดฟอนต์แล้ว
คุก ไม่
เราฮิวไปก็ได้ฮิวเหลือ
คุกมันไม่ออก
ไม่แรงขำๆ
ชิวแค่หมื่นห้านะจ๊ะ
หนักๆติดใจ
เฮ้ยพี่ภูมาแล้ว
แต่ติดใจจริงที่สสามร้อยเนี่ย
ยี่แปด
ยี่แปดนี่ขอสองหมื่น
เอ้ยสิบแปดสิบแปดสิบแปดตัดฟอนต์ละ
ขอ
เท่ากันเท่ากัน
เออฮิวชิวหมื่นห้านะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยพี่ไม่เล่นออฟฟิศแน่ๆกากเกิน
ผ่านไป
อ๋อ
เนี่ยผมก็เป็นแต่เมตาอย่างเงี้ย
แน่นอน
โอ้ยแชมป์ภาคใต้มาแล้ววันนี้หยิบไปเลยจ้า
อย่าแล้วผม
ด้านหลังนะ ด้านหลังนะแถวหลังนะ
ผมผมซื้อคนนี้ไม่ได้
ผู้เล่นเขียวมาแล้วจ้า
อ่า นั่นแหละเทาเทากับเขียวใช่ไหม
เฮ้ย
อย่ามีคนเล่นเมตา
อายาสามได้ยังดึง
อีฟอย
เฮ้ย
เทรดกับปื้มแน่นอนเลย
เอ้ย อ่าบริษัทขายหน้ากล่องให้ป้องได้นะ
เฮ้ยฮะ
เอา
ไม่ไม่หน้ากล่องฟอยล์ไง
อะไรวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช้บริษัท
เอ้อ
เทรดกับปื้มแน่ๆเลย
หน้ากล่องฟอยล์อะไรวะ
แน่นอน
ตัวฟอยล์ธรรมดา
ไอ้นี่ทำอะไรได้นะ
โซโซบัสหนึ่งเสิร์ชเวลิน่า
ค้นหา
ถ้าพี่ไม่เอาฟอยล์ผมเอาก็ได้นะ
อ่าแลกกี่บาทอ่ะ
โอ้โหเยี่ยกี่บาทเก็บไป
เอาไปดูดใช่ไหม
ซอยเออโซบาใช่ไหมเอ้ยชิงให้เขาใส่สักยี่สิบดี
เออ
ไม่มีตังค์
ปื้มใจายพี่ยี่สิบได้ไหมแล้วน้องได้ฟอยล์ใบนี้ไปอ่ะแลกอ่ะของน้องอ่ะ
เดี๋ยวปื้ม ถ้าปื้มให้แกพี่เอาให้น้องได้ด้วยนะ
อะไร
ยี่สิบบาท
อุ้ยเหลือไปสุดท้าย
เฮ้ยอย่างนี้ชักตังค์แล้ว ชักตังค์แล้ว
มือกี่ใบหนึ่งสองสาม
ไม่ปวดหลัง
เชี่ยตายเลยไปวะเนี่ย
เฮ้ยพี่อย่าดักมุกผมดิ
แม่งอะไรเขามีโอเวอร์ด้วยเว้ยเฮีย
ทรงเหมือนไม่ได้นอนแต่อาจจะคิดเอง
ใช่ไหมนี่ถูกไหมคือพี่หานี่ก่อนโซบาแล้วก็หาก่อน
เฮ้ยมุกป่วย
ใช่
แล้วก็ทำไมอ่ะเรา counter blast เหรอ
ไม่ไม่มีอะไร
ทิ้งการ์ดมึงไป นี่จาก drop zone ไง
แล้วไลน์ไลน์มันรีบไหม
อ๋อต้อง persona เหรอ
ไม่ไม่ต้องพี่ทิ้งมือขุดได้เลย
เฮ้ย
รีบมากเลย
ไม่หรอกพูดไปแล้วแหละมีอยู่แล้ว
เราใช้กดไลน์ไลน์ได้ยังครับ เด็กถามวันจันทร์คืออะไรวะ งงเลย
แล้วกดลายๆคือเหี้ยอะไรวะ
ไม่กูงงกว่าคือเด็กมันจะเอากดไลน์ไลน์ไปเล่นกับวีเหรอ
อ่ะแล้วก็เวลาตี counter blast ใช่ไหม
ถูกต้อง
แวน
ไม่การ์ด
อ๋อมันนึกว่ามันเล่นในพรีเมียมได้ไง กดลายๆ
เอามา
หรือป่ะไหมพรีเมียมมันมันยังไม่รู้ไงว่า
ฟอนต์
พรีเมียมกับบีมันแยกกันพรีเมียมไม่มีลายลาย
เก่งโคตรเก่งเลย
อ่าจะเป็นเท่าไหร่นี่ คือเดี๋ยวนะมัน อ่าสองหมื่นยืนอยู่แล้ว counter blast จะเป็นสาม
ก็เด็กแตกตื่นแล้วนะ
front เป็นสี่
ก็เด็กแตกตื่นนะ
สี่
ไม่ไหววะ
เด็กคงคิดว่าแบบเนี่ยบีมีระบบลายลายไม่พอใส่พรีเมียมบีแม่งก็มีลายลาย
front เหมือนกันอะ สี่หมื่น
ไม่ใช่
สามแปดสี่สาม
ได้คิดเกอร์เบล
ผ่านเลย
ไหนดูดิด้านหลังกล่องอะไรสีเขียวอะ
เพอร์โซนาไล
เฮ้ยต้องเป็นหมายืนจุดห้าแน่
ต้องเป็นโอ้ฮะ
อ่าเสือตีหมื่นห้านะ
โซชาร์จความบวกหมื่นห้า
อ๋อขอได้กล่องนะ
อ๋อกล่องในกล่อง
สองหมื่นห้าแวนการ์ดเอ้ยเดี๋ยวไลเฟสพลังบุกเชื่อใจ
เฮ้ยแต่ได้ใช้อยู่ ใช่ปะ
กลาง
เนี่ย
สนใจ
สองหมื่นห้าแวนการ์ด
ครับบัตเตอร์สีเทา
ซื้อเปล่าใช้อะใช้ยาวแต่สนใจซื้อเปล่าพี่ขาย
สองหมื่นห้า
ถูกต้อง
พี่เห็นมีใครนั่งเล่นเขียว
คือ
ขอหมื่น
บ้างเลย
พี่รู้เปล่าในนี้ไม่มีใครซื้อ
ห้า
ถูกต้อง
เขียวเลยนะ
คริจ้า
คือพี่อะต้องเปลี่ยนจากบัตเตอร์สีเทาเป็นบัตเตอร์สีเขียวเต็ม
สามหมื่นแปด
ปล่อยคิดเดียวนะ
ตัวนะ
ถูกต้องสามหมื่นหนึ่งโซชาร์จหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นสถานะ
แล้วพี่เป็นมาสเตอร์เชฟอยู่แล้ว
เอ้ย
พลังบุกเชื่อใจใช้หนึ่ง
นี่นี่เพเทครับแต่งสีอะไร
เอ้ย
แล้วก็โซบลัสห้า
เพื่อ
สแตนแถวหน้าหมด
มิด
เออใช่
ใช่ไหมมิดนะ
ไอ้สัตว์อันนี้ที่กูยังไม่ซื้อมีเขียวกับ
มิดแหละ
ไม่มี
สีเขียวกับฟ้าเนี่ย
ไม่มีเชี่ยอะไรวะเนี่ยชีวิต
ซื้อทอง
แต่พี่ก็ไม่มีพีจีนะ
เดี๋ยวนะ
ราคาโคตรผันผวนเลย
พี่ปล่อยได้เลนหนึ่งอะ
เขียวกับฟ้ามันอยู่กล่องเดียวกันใช่ไหม
โอ้โห
บีดีอ่ะ
ในมือจะกาดพอเปล่าเนี่ยคีคีไปแล้ว
ถ้าบล็อกเนี่ยนะ
น่าจะ
ไม่บีดี
สามแปด
นั่นแหละ
น่าจะ
ครั้งนี้แรงกว่าใช่ไหม
ใช่
งั้นกูก็แค่ซื้อสาม
สามไปขอเท่าไหร่อะ
กูก็ซื้อบล็อกแรกสี่กล่องจบ
ขอสามหมื่น
บล็อกหน้าไม่รู้เป็นไงต่อ
สามหมื่นเลยเหรอ
อย่างนี้ก็ได้โอเค
ใช่
สองหมื่นโอ้โหแบงค์ย่อยอย่างนั้นเลย ตายตายอย่างนี้ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ย มีแต่แบงค์ยี่สิบ
เฮ้ยของฉันเปล่า
อุ้ยของดีของดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ของดีของดีของดีพีทีล่ะ
ถูกไหมสามหมื่นนะ
ตีข้าง
ตีฮิตมันคูมันคูลุ
ไปทั้งยวงนะจ๊ะเวลาไปไปทั้งยวง
ผ่านผ่านผ่าน
เฮ้ยขอได้ป่ะหยอกหยอก
เยี่ยโหดว่ะ
ส่วนตัวถ้าให้คือเอาจริง
แล้วทำอะไรได้มั้งอะเห็นไหมพี่ persona พี่ทำอะไรได้มั้ง
ขายสามสิบ
พี่ก็น่าจะชนะเลยว่ะเธอนี้
เฮ้ยเป็นไปได้ราคาเท่ากันเลย
ไม่ถ้าเกิดพี่ persona พี่ทำอะไรได้มั้ง
จั่วไง
เอา
นะสามสิบนะ
อันนี้จั่วก่อนแถวหน้าบวกหมื่น
ใช่
จ่ายตอนนี้เลยครับ
แล้วก็ยังไงนะทิ้งมือเหรอ
เอาเลขบัญชีมา
แล้วแต่ถ้าพี่จะทิ้งชุบก็ได้
สามสิบยังอุตส่าห์เลขบัญชีกูเศร้าเลยเนี่ย
ทิ้งชุบ แต่ปัญหาคือ
แม่งผมผมไม่พกเศษเหรียญเลย
เนี่ยกูโดนไถเลขบัญชีแล้วนะ
อ่าใช้
ระระวังนะเดี๋ยวอยู่ดีๆตอนหายจากบัญชีไปทีละห้าสิบห้าสิบอะ
จำได้ใช่ไหมเอาอะไรนะเอาเวลีน่าอ๋อเกรดศูนย์
เกตศูนย์เกตศูนย์ ก็เอาไว้ชุบทิกตา ชุบพี่จะทิ้งทิกเกอร์ชุบทิกเกอร์มาก็ได้
อืมโอเคใช่ไหม
ทิ้งไงนะ
อ่ะ
อ่ะกด
ถูกต้อง
กดสาม
แล้วก็ทิกตา
เฮ้ยหรือว่าชื่อที่แท้จริงของไอ้ฟูกำลังจะถูกเปิดเผยแล้ว
ใส่แล้ว
กดเลขออก
เหี้ยชีวิต
แต่ก็จะหมดแล้วเพราะว่าไม่ไม่มีตัวเรียก
ใช่
ก็ลงอย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยไม่รอดแน่กูอะ
ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แพ้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเผื่อยูยูไม่ไม่คิด
แต่กูรู้เปล่าว่าเขาถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยฮิวเดียวผมได้อยู่
บ้างเหรอ เออ เอาแวน
ไม่กาด
counter blast หนึ่งได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยว เท่าไหร่
เฮ้ยมือกูสั่น
counter blast หนึ่งมันจะบวกตัวมันด้วยไหม
แม่สี่หนึ่งใช่
โอเคเข้ามือ
โดนกระชากมือสองแน่นอน
เท่าไหร่อะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เลยกู
รู้ได้ไงสี่หนึ่ง
แน่นอน
ก็เพอร์โซนา
เพราะเพราะว่าของมันสองหมื่นด้วย
แล้วจะขายขายทีละห้าสิบห้า
ใช่
สามสาม
สิบอะ
สี่หนึ่ง
อ๋อสี่หนึ่ง
พีจีพีจี
ได้ดีเอสศูนย์หนึ่งมันออกมาแย่งมาไหมเดี๋ยว
ไม่น่าพี่
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่ว่าไม่น่า
อยู่เดียวเท่านั้น
ว่าแต่เอฟเฟกต์อะไรวะ
ไอ้นี่จะเป็นเท่าไหร่ไม่รู้
จำได้ว่าแค่มันอยู่ในพีทีอ่ะ
สี่หมื่น
ทำไมสี่อะ
อ่าเลือกเอา
มันยืนสองหมื่นเพอร์โซนาสามหมื่นนี่สี่หมื่น
อ๋อยืนสอง persona
ใช่
แล้วก็เติมต่อตีแจก skill อีก
ใช่
จำได้แหละ
เกรดสองตาย
อิน โอเคนะจ๊ะเจ้าของร้านชนะไปนะครับผมประเดิมคลิปแล้ว
โอ้โหดนะ
ฮะ
ไม่โหดหรอก
ไม่หมดแล้วใช่ไหม
ไม่เรียน